สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ วันนี้เชิญท่านฟัง ประเด็น Exit กับ Entry นะฮะ Dr. Van Tharp บอกว่านะฮะ Exit นั้นสำคัญกว่า Entry มีแต่นักเทรดที่ได้กำไรสม่ำเสมอเท่านั้นที่เข้าใจเรื่องนี้นะฮะ ถือว่าเป็นการเปิดนะฮะ เปิดประเด็นที่โปรโมทละกันนะ อีบุ๊กเล่มใหม่ล่าสุดผมนะครับ ชื่อว่าเทคนิค Exit พิชิตผลการเทรดนะครับ ก็ ถือเป็นอีบุ๊กเล่มล่าสุดผมนะครับ ที่จะมีวางขาย สามสิบ กันยาเนี่ยฮะ แล้วก็ตั้งแต่ สามสิบ กันยาถึง สอง ตุลานั้นลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากปกนะครับ จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ก็ท่านใดสนใจที่อยากได้แนวทางครับ เอาไปปรับปรุงฮะ ผลการเทรดหรือปรับปรุงพัฒนา mindset การเทรดให้ดีขึ้นแนะนำครับ เล่มนี้นะฮะ Exit ไม่ค่อยมีใครพูดถึงเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มือใหม่ส่วนใหญ่นั้นไปไม่ถึงฮะ หลายคนรู้แหละ ออกตามอะไรนะ ออกตามสัญญาณขาย ออกเมื่อจบเทรนด์ เรามักจะรู้เพียงแค่ว่ามันเป็นเรื่องของภาพใหญ่ เป็นเรื่องของการทำง่ายๆนะครับ แต่ความจริงแล้ว Exit นั้นโคตรยากเลย ผมจึงตั้งตั้งหัวข้อว่าเนี่ย มีแต่นักเทรดที่กำไรสม่ำเสมอเท่านั้นที่เข้าใจเรื่องนี้ เพราะว่าเท่าที่ผมได้สอบถามแล้วกันนะ มี เอฟ ซี พันธุ์แท้ที่ตามงานผมมาตั้งแต่แรกนะ สิบ ปีแล้วเนี่ย หลายท่านนะครับ ยังคงอยู่ในโซนของการที่ออกจากการเทรด ในแบบที่ถูกบังคับให้ออกครับ ซึ่งถ้าคุณออกจากการเทรดโดยที่ถูกบังคับให้ออกนั้น ส่วนใหญ่มักจะแพ้เสมอนะฮะ เนี่ยฮะ นักเทรดผู้ที่แพ้และกำไรขาดทุนซ้ำซากนั้นน่ะ กำไรไม่มีขาดทุนซ้ำซากนั้นน่ะ มักจะ exit ไม่เป็นฮะ ผมเลยเขียนเล่มนี้ขึ้นมา เพื่อให้ไอเดียครับ แนวทางที่จะ exit ให้มันเหมาะสมแล้วกันครับ คือการ exit นั้นมันไม่ perfect ต้องบอกงี้นะ ออกจากการออกจากการเทรดนั้นไม่มีทาง perfect ครับ แต่เราจำเป็นต้องออกให้ได้ผลการผลงานที่อย่างน้อยอ่ะ เราไม่เสียเปรียบครับ นี่เป็นเป้าหมายหลักนะ เห็นตัวนี้ไหมครับ มันจะเป็นเหมือนเหมือนเส้นสักอย่างใช่ไหม ออกมาจากตัวนี้ฮะ เนี่ย มันเป็นการ exit ของมืออาชีพครับ ซึ่ง ปกติแล้ว exit ของ นักเทรดกำไรสม่ำเสมอนั้นมักจะ ขนาดเล็กเสมอครับ cut loss short แต่ พอเขา let profit run นะ กำไรเขามักจะโตกว่าที่ cut loss หลายเท่าเสมอครับเนี่ยแค่นี้ครับ exit นั้น ไม่จำเป็นต้อง perfect ครับ ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบครับ ไม่ฮะไม่ฮะอย่าคิดเรื่องนี้ฮะแต่ว่า ออกให้เราได้เปรียบครับ ความได้เปรียบแรกของการออกคืออะไรครับ cut loss short ครับนะฮะนี่ฮะ limit loss ครับ นี่เป็นสิ่งที่ ดรฟานเคทาบบอกคือดรฟานเคทาบเนี่ยเขา ยกประเด็นนี้มาเขียนในหนังสือเขาก็บอกว่า เขาไปประทับใจแนวทางที่ คุณลุงทอมบาโซนะซึ่งเป็นหนึ่งใน market wizard บอกว่านะ เขาไป backtest ฮะ backtest การเทรดครับ โดยการสุ่ม เข้าแบบสุ่มนะครับ คือเข้าหลักสเปซสปะครับ มีหลากหลายแนวทางนะ แต่พอเข้าแล้วเนี่ย เข้าแบบสุ่มนะครับ แต่ออก อย่างมีเทคนิคครับ โดยการออกโดยที่ cut loss short แล้วก็ let profit run ครับ ปรากฏว่าครับ แม้ entry แบบสุ่ม แต่เมื่อ exit มีเทคนิคครับ โดยการ cut loss short แล้วก็ let profit run ปรากฏว่า ได้กำไรสม่ำเสมอครับ นี่ครับ นี่เป็นสิ่งที่ทำไม ดรฟานเคทาบจึงมี inspiration มาเขียนฮะ มานำเสนอประเด็นนี้ซึ่งผมคิดว่าสำคัญมากครับ ผมว่าถ้านักเทรด ที่ยังขาดทุนล้มเหลว ซ้ำซากต่อเนื่องนั้นนะแต่ไม่ยอมแพ้อยากจะสู้อยากหาแนวทางครับ ศึกษา Exit นะครับ เทคนิค Exit ครับ ซึ่ง ผมมั่นใจว่าบ้านเรา ไม่น่าจะมีใครเขียน ผมคนหนึ่งที่เป็นคนเดียวนะที่ หลงไหลในเกมการเทรดมากและผมอยากจะ พัฒนา พัฒนาวงการเทรดนั้นให้นักเทรดที่ติดตามผมมานะ ในวงการนี่แหละ แต่มันก็มีมากมาย สมมติในวงการมีเป็น มีเป็นหนึ่งล้านคนว่าคนที่ตาม ช่องผมนะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube เองก็ตาม น่าจะมีไม่ถึง สองหมื่น นะ น้อยมากครับ แต่ผม ก็คาดหวังว่าเนี่ย แค่ สองหมื่น แหละที่ พอ get idea นะ พอ get idea พอได้แนวทางเนี่ย ซึมซับเราไปใช้งาน ซื้อไอเดียที่ผมนำเสนอแล้วกันนะ ใช้งานผมว่า คุณมีโอกาสจะเป็นคนส่วนน้อยของตลาดที่ ทำเงินสม่ำเสมอได้ครับ อย่าเพิ่งคาดหวังว่าจะต้องเป็นซูเปอร์สตาร์นะโอ้ต้องขึ้นหน้าหนึ่งต้องเป็นกูรูเป็นซูเปอร์เซียนไม่ต้องครับ เอาแค่เนี่ย เป็นนักเทรดที่รอดแล้วก็กำไรสม่ำเสมอก่อนผมว่า ไอเดียแนวทางที่ผมนำเสนอให้คุณได้ชมนั้น ไม่ว่าจะเป็นทางทาง YouTube ทาง Facebook หรือทาง อีบุ๊ก เนี่ยผมว่า คุณไปถึงจุดนั้นแน่นอนครับ ซึ่ง เมื่อคุณไปถึงจุดที่ว่า ได้กำไรสม่ำเสมอนะ ถ้าคุณเทรดต่อไปเรื่อยครับ เป็น สิบ ปีนะ ผมว่า snowball effect จะ ช่วยคุณ มีกำไรเติบโตปั้นพอร์ตโต มั่งคั่งแน่นอนฮะนี่ครับ ซึ่งจุดเริ่มต้นที่ แนะนำเลยครับ ที่คุณหรือบางบาง อาจจะไม่จุดเริ่มต้นแต่ว่าอีกจุดหนึ่งแล้วกันอีกจุดหนึ่งอีกแนวทางหนึ่งอีกเรื่องนึงคุณต้องโฟกัสให้ดีคือ exit ครับ ถ้าคุณเข้าใจว่า exit นั้นมันควรเป็นอะไร ควรจะเป็นยังไงควรทำยังไง แล้วก็มีความเชื่อมี mindset ยังไงเกี่ยวกับ exit ผมว่า ผลงานคุณดีขึ้นแน่นอนฮะผมเป็นคนหนึ่งที่ exit เก่งครับ ผมเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการตัดขาดทุนครับ แต่ ผมจะเป็นอย่างนี้เสมอครับ cut loss short ครับ แต่พอได้กำไร พอคิดถูกผมจะมีกำไรพุ่งเสมอครับเนี่ย ผมเชื่อเรื่องการ exit ผม exit ผมชอบมากการ exit ครับ entry นั้นจะลังเลแต่ exit ผมเด็ดขาดมาก ซึ่งมันทำให้ผมนั้นรอดครับ แล้วก็ปั้นพอร์ตได้เติบโตสม่ำเสมอครับ กำไรอาจไม่มากระดับซูเปอร์สตาร์แต่ว่า สม่ำเสมอครับ ติดมือทุกเดือนฮะ ดังนั้นเนี่ย exit นั้นจำเป็นครับ สำคัญยังไงครับหนึ่งคือ exit อันดับแรกเลยนะ จำกัดการขาดทุนฮะ สำคัญกับข้อแรก exit นั้น ออกแบบมาเพื่ออะไรครับจำกัดความเสี่ยงครับ ปกป้องเงินทุนคุณฮะนี่ฮะสำคัญเลย ต้องรอดก่อน ทำไมเนี่ย มันจึงอยู่ข้อแรกวะเนี่ยข้อแรกคืออะไรครับ เป้าหมายแรกนะฮะของนักเทรด มืออาชีพเลยครับ ป้องกันตัวเองครับ ปกป้องเงินทุนครับจากนั้นน่ะถ้าคุณปกป้องเงินทุนนั่นแหละ การ exit เมื่อได้กำไรจึงตามมาครับเพราะอะไรครับ ที่สุดนะครับในเทรดสมมติคุณเทรดสิบตัวนะ เชื่อเลยครับว่า หุ้นที่คุณจะขายออก เป็นตัวแรกๆคือหุ้นที่ขาดทุนครับดังนั้นเนี่ย <laughs> ข้อแรกจึงสำคัญไง limit loss ไง เมื่อคุณ limit loss ดีครับจากนั้น เมื่อเวลาผ่านไปนะคุณจะได้ take profit หุ้นผู้ชนะครับเนี่ยออกจากตลาด เมื่อมีกำไรครับ กำไรแค่ไหนถึงดีล่ะ ง่ายๆครับนะคืออะไรครับ กำไรน้อยกับกำไรมากครับส่วนใหญ่เนี่ย มือโปรจะกำไรน้อยครับ อย่าซีเรียสครับกำไรน้อยไม่เป็นไรครับแต่ กำไรน้อยเนี่ยถ้ามันเท่าๆกับที่คุณตัดขาดทุนฮะหรือมากกว่าเล็กน้อยเนี่ย คุ้มค่าแล้วครับ ถ้า win rate คุณนะฮะอยู่ในระดับที่สัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมว่า แค่คุณ take profit เนี่ย ให้กำไรน้อย เท่าทุนแล้วก็ ให้ขาดทุนน้อยเนี่ยเอาไว้ก่อน เดี๋ยวไอ้กำไรมากเนี่ยจะเป็นส่วนที่ เด้งออกมาครับทำให้คุณได้กำไร ให้กำไรน้อยเท่าทุนขาดทุนน้อย เรียกว่าตัดกันเองครับ ตัดกันเอง ถัวกันเอง แล้วกำไรมากนี่จะเป็นตัวที่ทำให้ พอร์ตคุณเติบโต นี่แหละคืออะไรครับกฎ แปดสิบ ยี่สิบ ไง คุณคุณ get idea นี้ไหมนี่ฮะทางนั้น exit สำคัญมากครับ แต่ การ exit นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายครับ เพราะว่ามันเล่นกับอารมณ์ ความรู้สึก ความกลัว ความโลภครับ ดังนั้นคุณต้องมีวินัยครับ ต้องมีแผนครับ นี่ครับ เรื่องนี้ผมว่านะ อยากชวนแนะนำครับ ให้คุณได้ลองซื้ออ่านนะครับ เทคนิค exit นะ บ้านเราไม่มีใครเขียนนะผมเป็นคนหนึ่งที่กล้าเขียนแล้วก็กล้าบอกว่าเรื่องนี้สำคัญมาก ถ้าคุณเข้าใจ ถ้าคุณ get ผมว่า โอกาสที่จะรอดแล้วก็กำไรสม่ำเสมอมีแน่นอนครับ ไม่มา get เข้ามีปกเว้ย มีปกเป็นน้องอะไรนะ น้องหมูเด้งใช่ไหมเออ ก็พอดีเลยครับมาใส่ <laughs> สีพอดีเลย สีแดง <laughs> สีเขียวครับนะก็ เป็นสีที่ฉูดฉาดเด็ดขาดมากนะ ก็ถือว่าเป็นการ ออกแบบที่ ไม่ค่อยมีศิลปะเท่าไหร่นะแต่ว่าผมว่าอยากให้คุณเห็นความชัดเจนระหว่างสีแดงกับสีเขียวครับเนี่ยถ้าคุณ ให้ความสำคัญครับกับการ cut loss short ก่อนเดี๋ยว profit จะ run ให้คุณเองครับนะเริ่มต้นนะจำไว้เสมอว่า exit นั้น ออกแบบมาเพื่อปกป้องเงินทุนแล้วก็ปกป้องตัวคุณนะครับ เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ